One News ตรงไป ตรงมา
การจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุวางระเบิดที่ศาลพระพรหมเอราวัณแยกราชประสงค์นะครับหลักฐานอะไรที่ตำรวจมีอยู่และทำให้นายอาเดมคาราดักและนายไมเลรียูซูฟูจำนนด้วยหลักฐานจนนำมาสู่การยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ที่ลงมือวางระเบิดในที่เกิดเหตุที่ราชประสงค์นั้นวันนี้ทีมข่าววันนิวส์ได้ไปพูดคุยกับพลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณีที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้านนิติวิทยาเกี่ยวกับการวิเคราะห์ประเมินผลตลอดจนการเปรียบเทียบภาพวงจรปิดจนนำมาสู่บทสรุปของคดีนี้ติดตามจากรายงานครับ
นั่งแล้วค่ะนั่งแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวก็กำลังถอดเป้ออก
นานกว่าหนึ่งเดือนที่อาเดมคาราดักและไมเรลียูซูฟูปิดปากเงียบสนิท ไม่มีอะไรแพร่งพรายออกมาจากปากทั้งสองนับตั้งแต่เกิดระเบิดราชประสงค์เมื่อ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนตำรวจชุดสืบสวนหัวปั่นวิ่งตามหาชายเสื้อเหลืองมือระเบิดกันให้วุ่น แต่แล้วเพียงไม่กี่วันที่ผ่านมาจู่ๆทั้งสองก็ให้การรับสารภาพอย่างง่ายดาย จนสังคมเกิดคำถามมากมายว่า ทั้งสองเป็นมือระเบิดตัวจริงหรือไม่ เพราะเพียงหลักฐานจากภาพวงจรปิดสวนลุมพินีที่ดูลางเลือน ไม่น่าจะทำให้อาเดมรับสารภาพได้ง่ายดายเช่นนี้ อะไรที่ทำให้อาเดมและยูซูฟูยอมจำนน ทีมข่าววันนิวส์ได้พูดคุยกับพลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณีที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้านนิติวิทยาอธิบายว่า ตำรวจได้นำภาพวงจรปิดที่ได้ตามสถานที่ต่างๆ ไปทำภาพเชิงซ้อนเปรียบเทียบทางกายภาพของชายเสื้อเหลืองกับอาเดมเพื่อยืนยันว่าเป็นคนเดียวกันหรือไม่ โดยลักษณะของทั้งคู่ถูกนำมาเปรียบเทียบคำนวณความสูงก็พบว่ามีความใกล้เคียงกัน มีการวัดความกว้างของช่วงไหล่ต้นคอและแผ่นหลัง ที่สำคัญคือภาพเชิงซ้อนของใบหน้าโดยใช้เทคโนโลยีไบโอเมตริกส์เปรียบเทียบลักษณะเด่นทั้ง หกสิบสี่ จุด หาความเหมือนของอวัยวะเช่นโหนกแก้มระยะห่างของดวงตาใบหูแม้กระทั่งลักษณะเด่นของจมูก
เช่นบนใบหน้าเนี่ยลักษณะของคิ้วตาจมูกปาก ซึ่งมันจะอยู่ในตำแหน่งแต่ละคนละตำแหน่ง ตรงนี้มันจะเป็นลักษณะเฉพาะของบุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเราจะตรวจสอบเนี่ยในเรื่องของใบหน้าบุคคลเนี่ยที่เขาเรียกว่าอาจจะเป็นชีวมาตรหรือไบโอเมตริกคือเขาเรียกว่าเป็นมาตรวัดทางชีวะนะครับ อย่างการวัดจุดต่างๆบนใบหน้าที่จะระบุตัวตนเนี่ยนะครับตอนนี้ทางยุทธศาสตร์เขาก็ เขาก็มีการกำหนดว่าถึงประมาณ หกสิบสี่ จุดในการกำหนดจุดของใบหน้าที่จะชี้ความเหมือนนะครับ
พลตำรวจเอกจรัมพรให้ข้อมูลว่าแม้การเปรียบเทียบเชิงซ้อนจะไม่สามารถยืนยันความผิดของผู้ต้องหาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อีกมากที่ตำรวจพบ โดยเฉพาะอุปกรณ์ประกอบระเบิดภายในห้องพักและที่เกิดเหตุ เป็นชนิดและยี่ห้อเดียวกันตลอดจนกระเป๋าบรรจุระเบิดล้วนปรากฏ ดี เอ็น เอ และลายนิ้วมือแฝงของอาเดม นอกจากนี้ยังมีคำให้การซัดทอดของผู้ร่วมขบวนการและพยานอีกกว่า สองร้อย ปากที่แยกราชประสงค์ รวมถึงข้อมูลภาพจากโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายระเบิดไว้ก่อนลงมือ วัตถุพยานเหล่านี้ล้วนชี้ไปที่อาเดมและยูซูฟู ด้วยเหตุนี้ทั้งสองจึงจำนนด้วยหลักฐานและให้การรับสารภาพเพียงไม่กี่วันที่ตำรวจตั้งสมมติฐานว่า แท้ที่จริงแล้วชายเสื้อเหลืองยังไม่ได้หลบหนีออกนอกประเทศเลย นับตั้งแต่เกิดเหตุระเบิดเป็นต้นมา
One News ตรงไปตรงมา